ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ วันนี้พี่ก็ไปตลาดมาพอดีไปเจอหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถูกโลนึงก็8 ยูโรนะคะ ก็นี่ก็เลยซื้อเนี่ยจะทำหน่อไม้ฝรั่งราดซอสนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะก็ โอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยเป็นคนก็หุ่นสวยมากก็คือกำลังดีนะคะ ใหญ่ไปก็ไม่อร่อยมันนั่น นี่แค่นี้กำลังสวย โลละ8 ยูโรนะคะ ก็ไม่แพง อันนี้พี่ก็จะปอกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนปอกเสร็จนะคะ อันนี้ก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะล้าง นะคะ ก็เอาหัวตุ่ม นี่ดูสดมาก ก็คือถ้าเกิดว่าดูหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าสดก็คือมันจะตันนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาต้ม หน่อไม้ฝรั่งก็จะใส่เกลือนิดนึง ต้มหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราก็จะมาทำซอสกัน ทีนี้รอหน่อไม้ฝรั่งสุกเราก็มาทำซอสนะคะ นี่ซอสก็จะใส่เนยนะคะ ใส่หอมนะคะ คือจะเจียวหอมให้หอมก่อน นี่เจียวหอมก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าฝรั่งบางคนเขาจะไม่ใส่หอมนะคะ เพราะว่ามัน แต่พี่นี่จะใส่เพราะว่าพี่ว่าหอมดี นี่เราก็จะใส่ ถั่วซอสนะคะ มี2กล่อง นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมาแบบสำเร็จอะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นครีมอย่างเงี้ย ก็จะมีแฮม ก็จะกินคู่กับแฮม แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะคะ เพราะอันนี้สำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว มีแต่เจียวหอมอย่างเดียว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซอสเราก็สุกแล้ว หน่อไม้เราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะใส่จานให้ดูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ คือหน่อไม้ฝรั่งราดซอสนะคะ พี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ